รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมคุณ กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผม รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์แล้วกันนะครับจะได้เสียงชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครับวันนี้เราก็มีประเด็นข้อสงสัยนะฮะอันเกี่ยวกับปัญหาการใช้เอกสารนะครับ ทั่วๆไปนะครับอาจจะไม่ได้ลงเรื่องของคดีความต่างๆแต่ก็ทนายโอก็มีความมั่นใจนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยอยู่ เช่นเดียวกันว่าการมอบอำนาจเนี่ยนะที่เป็นคำถามเข้ามาเนี่ยนะครับว่ามอบอำนาจนี่เป็นยังไงนะมีแบบไหนบ้างนะแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มอบฉันทะเนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงกับการมอบอำนาจบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับในส่วนของการมอบอำนาจนะครับที่ เราจะอาจจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งหลายๆคนก็หมดเนื้อหมดตัวนะฮะกับการมอบอำนาจเลยก็มีนะครับไปเซ็นให้เขาไม่กรอกรายละเอียดเขาไปกรอกโอนขายบ้านขายที่นะของเราไปก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับจะได้ระมัดระวังนะ เกี่ยวกับการใช้เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนี้นะครับ ครับในส่วนของการมอบอำนาจนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาว่าการมอบอำนาจนี้นะครับ คืออะไรนะในความหมายนะครับมอบอำนาจหมายถึง การมอบหมายให้มีอำนาจจัดการแทนหรือทำการแทนส่วนการมอบฉันทะหมายความว่านะมอบธุระ ด้วยความไว้วางใจยินยอมให้ทำการแทนโดยมีหลักฐานนะครับถ้ามาอธิบายกันแบบภาษาบ้านๆเราเนาะการมอบอำนาจก็คือการที่เราจะต้องมีอำนาจก่อนนะถ้าเราไม่มีอำนาจเราก็มอบคนอื่นไม่ได้ถูกไหมครับต้องมีกฎหมายรองรับเรื่องของอำนาจของเราก่อนว่าการจะทำสิ่งนี้นะเรามีอำนาจในการทำได้นะครับแต่ก็เฉพาะเรานะฮะที่ทำได้นะครับหากเราต้องการที่จะให้คนอื่นทำแทนจะต้องมีการมอบนะอำนาจตามกฎหมายนะฮะก็คือต้องลงลายมือชื่อต้องมีลายลักษณ์อักษร มีพยานในการเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยเกิดเป็นหนังสือในการมอบอำนาจของเราเพราะฉะนั้นหากว่าเราได้มอบอำนาจให้ใครแล้วเนี่ยนะครับเขากระทำการขึ้นมาหากเกิดอะไรขึ้นจะเสมือนหนึ่งว่าเราเป็นคนทำเองแปลว่าเราต้องรับผิดชอบทั้งสิ้นนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของการมอบอำนาจคือจะมีความเข้มข้นนะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ในส่วนของการมอบฉันทะนะเป็นเรื่องของความไว้วางใจให้กระทำการแทนในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการไปส่งเอกสารรับเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรืออย่างที่ทนายนะฮะมอบอำนาจให้กับผู้ช่วยนะหรือเสมียนทนายเลขานะครับไปดำเนินการในเรื่องของการคัดเอกสารต่างๆนะในสำนักงานหรือในส่วนของทะเบียนที่หน่วยงานราชการอย่างนี้นะครับหรือมีการมอบฉันทะให้ไปเลื่อนเวลาในการ พิจารณาคดีนะฮะของศาลนะไปฟังพิจารณาคดีนะครับหรือการเป็นการยื่นคำคุกคามนะเข้าไปในศาลอย่างนี้ก็สามารถที่จะมอบฉันทะได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นง่ายๆว่าสรุปก็คือการมอบอำนาจคือการที่เรามีอำนาจอยู่แล้วนะครับสามารถจะทำอะไรก็ได้นะตามกฎหมายรับรองแล้วเราไม่ทำเองเราให้คนอื่นทำต้องมีการมอบอำนาจเป็นหนังสือนะครับในส่วนของการมอบฉันทะก็คือไว้วางใจให้เขาทำแทนในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับทีนี้นะฮะเรามาดูว่า ลักษณะของการมอบอำนาจเนี่ยนะครับ ตามที่กฎหมายนะครับได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับการมอบอำนาจเนี่ยนะครับคือการที่บุคคลหนึ่งนะบุคคลใดที่มีอำนาจในทางกฎหมายในเรื่องหนึ่งเรื่องใดโดยชอบและมอบให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ใช้อำนาจแทนตนเป็นเรื่องเป็นเฉพาะเรื่องหรือเป็นเรื่องทั่วไปภายในขอบเขตอำนาจที่ผู้มีอำนาจนั้นมีนะฮะ และภายในขอบเขตระยะที่กำหนดไว้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา797นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ798นะครับกฎหมายนะฮะได้กำหนดไว้นะครับว่าส่วนในกิจการอันใดที่กฎหมายกำหนดบังคับให้ทำเป็นหนังสือนะฮะการมอบอำนาจย่อมต้องทำเป็นหนังสือด้วยนะนี่คือสาระสำคัญนะฮะอะไรก็ตามแต่ที่เราจำเป็นต้องทำ โดยอำนาจของเราแต่มันต้องมีการจดทะเบียนหรือการทำอะไรที่ต้องมีการใช้ดำเนินการทางด้านเอกสารที่กฎหมายบังคับต้องมีทำตามแบบอย่างนี้นะฮะเราก็จะต้องมอบอำนาจโดยมีหนังสือด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายท่านก็อาจจะมีคำถามด้วยแหละครับว่าก็เคยนะคุ้นเคยกับเรื่องของการมอบอำนาจอยู่บ้างนะฮะแต่ก็มีข้อสงสัยเพิ่มเข้ามาอีกแล้วว่าโอเคแหละมอบอำนาจนี้จะต้องติดอากรสแตมป์หรือไม่มอบฉันทะต้องติดอากรสแตมป์หรือไม่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะการมอบฉันทะก็ไม่ได้ติดอากรสแตมป์อะไรนะครับแต่การมอบอำนาจนี้จำเป็นจะต้องมีการติดอากรสแตมป์ด้วยนะฮะการติดอากรสแตมป์เนี่ยนะครับเราแบ่งลักษณะของการติดอากรสแตมป์เนี่ยอย่างไหนติดราคาเท่าไหร่อย่างไรนะครับมาดูกันนะครับคือติดเนี่ยติดมุมไหนก็ได้นะฮะที่ในเอกสารของเราเป็นอาจจะเป็นด้านบนนะครับที่เป็นช่องว่างนะฮะที่เราสามารถที่ติดได้นะครับ ตามกฎหมายได้แบ่งลักษณะของการติดอากรสแตมป์ไว้นะครับอยู่3รูปแบบด้วยกันนะครับในส่วนของการมอบอำนาจก็คือนะตามมาตรา104นะครับได้กำหนดไว้นะฮะในประมวลรัชดากรนะครับก็คือว่าถ้าเราจะ มอบอำนาจนะครับให้บุคคลเดียวหรือหลายคนนะกระทำการในครั้งเดียวนะย้ำนะครั้งเดียวนะครับติดอากรสแตมป์10 บาท แต่เราจะมอบอำนาจให้หลายคนหรือคนเดียวกระทำการหลายๆครั้งนะในหลายๆเรื่องนะเราก็มอบไปเลยครับติดอากรสแตมป์30 บาทแต่เราจะมอบให้กับคนหนึ่งคนใดหรือหลายๆคนทำในหลายๆเรื่องแยกกันทำนะก็คิดไปตามรายคนเลยครับคนละ30 บาทนะนี่คือแบ่งเป็น3ลักษณะด้วยกันในส่วนของการมอบอำนาจนะครับแล้วการมอบอำนาจมีกี่ลักษณะนะเราก็มาดูกันนะครับตามประมวลกฎหมายนะครับที่ได้แบ่งลักษณะของการมอบอำนาจไว้นะฮะแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกันนะ ทนายได้กล่าวในเบื้องต้นนะครับว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา797นะฮะก็บอกว่าการมอบอำนาจนะทำได้ใน2ลักษณะก็คือมอบแบบ ทั่วไปนะฮะกับมอบแบบลักษณะเฉพาะเรื่องนี่นะฮะเรามาดูลักษณะ ตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับการมอบอำนาจในลักษณะเฉพาะการหรือเฉพาะเรื่องเนี่ยนะคือการที่ตัวแทนกระทำการแทนตัวการนะแต่เพียงในสิ่งที่จำเป็นเพื่อกิจการอันเขาได้มอบหมายแก่ตนสำเร็จลุล่วงไปนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 800 นะครับเนี่ยก็จะแบ่งไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขามอบเจาะจงมานะครับจะอยู่ในมาตรานี้แหละนะครับหรืออีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือเป็นการมอบให้กับตัวแทนของเรานะครับทำกิจการใดๆนะฮะได้ทุกอย่างนะได้ทุกอย่างจะอยู่ในมาตรา 801 นะฮะแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่ในข้อนี้จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับในเรื่องของการให้ การขายนะหรือการจำนองอสังหาริมทรัพย์นะฮะการให้เช่านะฮะอสังหาริมทรัพย์มากกว่า3ปีนะฮะการประนีประนอมยอมความการยื่นฟ้องต่อศาลการมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการตรงนี้จะไม่อยู่ในส่วนของการมอบอำนาจทั่วไปนะครับ ครับนั่นคือลักษณะของการมอบอำนาจนะครับก็มีความแตกต่างกันแน่นอนครับกับการมอบฉันทะเนาะมอบฉันทะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ทำทั่วๆไปรับไปส่งเอกสารไปดำเนินการเบื้องต้นแทนเราโดยที่ในข้อที่กฎหมายไม่ได้รองรับว่าจะต้องเป็นบุคคลใดบุคคลใดทำนะครับแต่ถ้า วางไว้แล้วรูปแบบว่าคนที่ทำได้ต้องมีอำนาจอย่างนั้นท่านต้องมอบอำนาจและถ้ากฎหมายกำหนดว่าจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับในการทำกิจกรรมหรือนิติกรรมอะไรก็ตามแต่ถ้าท่านไม่ทำเองท่านต้องมอบอำนาจเป็นหนังสือนะครับ แล้วส่วนของการมอบฉันทะอะไรนะครับมอบฉันทะนี่จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีการติดอากรสแตมป์นะครับโดยหลักแล้วก็จะไม่ได้กำหนดไว้นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่เช่นเดียวกันนะครับมีบางกรณีนะที่ ได้มีการกำหนดไว้นะครับ อย่างตามในประมวลรัชดากรมาตรา 104 นะครับ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับมาตรา 13 บัญชีอัตราอากรสแตมป์ข้อที่ 8 กำหนดว่าการมอบฉันทะให้ลงมติในที่ประชุมนะของบริษัทนะจะต้องติดสแตมป์เพื่อเสียค่าอากรนะครับมี 2 กรณีด้วยกันนะฮะกรณีที่ 1 ลักษณะของการให้ไปลงมติในการประชุมครั้งเดียวนี่นะก็มอบ ก็ติดอากรสแตมป์20 บาทนะฮะแต่ถ้าไปประชุมมากกว่า1มากกว่าครั้งเดียวนะฮะมากกว่า1ครั้งเนี่ยนะครับติดอากรสแตมป์100 บาทคือเรื่องของการลงมตินะคือมีสิทธิ์มีอำนาจในการลงมตินะ ในที่ประชุมของบริษัทนะครับก็จำเป็นต้องติดอากรสแตมป์นะในการมอบอำนาจลักษณะนี้นะครับครับก็หวังว่านะฮะ ก็คงจะรู้มากขึ้นเนาะในเรื่องของการมอบอำนาจนะครับซึ่งเพื่อนๆก็มีถามเข้ามาอยู่พอสมควรนะว่าจะมอบอำนาจยังไงจะทำแบบไหนส่วนเรื่องของรายละเอียดนะฮะว่าแบบมอบอำนาจทำอย่างไรนะสามารถโหลดได้จากอาจารย์กูได้นะครับอาจารย์กูก็นะมีเยอะแยะให้เราสามารถโหลดออกมาเป็นรูปแบบได้นะครับส่วนการมอบอำนาจในศาลเป็นเรื่องของทนายความเป็นเรื่องที่ต้องใช้ในกระบวนการยุติธรรมจะแยกแตกต่างออกไปนะครับตรงนั้นจะต้องใช้แบบฟอร์มของศาลนะครับไม่ต้องติดอากรสแตมป์ก็ได้ครับ ก็หวังว่าจะได้รายละเอียดได้ความรู้นะครับในการนำไปปรับใช้ได้นะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมที่ทนายอาจจะอธิบายข้ามไปหรือเร็วไปหรือฟังไม่ทันไม่เข้าใจสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับโดยทนายจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับท่านสามารถทักไลน์ไปแล้วก็สอบถามปัญหาฝากข้อความไว้พอทนายว่างก็จะเข้าไปตอบให้นะครับแต่ถ้าต้องการให้โทรปรึกษาในเรื่องของคดีความโดยที่มีรายละเอียดนะตรงนั้นอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะครับในทางคดีเนาะทักไปถามก่อนทางไลน์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า จะต้องมีรายละเอียดยังไงค่าใช้จ่ายอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่างกายแข็งแรงปลอดปราศจากโรคภัยโดยเฉพาะโรคโควิดในช่วงนี้นะครับทำดีนะครับ ต่อผู้คนนะทำดีหนึ่งครั้งนะต่อวันนะครับอย่างน้อยๆนะชีวิตเราดีสังคมดีครอบครัวเราก็ดีเช่นเดียวกันขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ